แต่พี่มองอย่างนี้มองว่าหนึ่งอย่างสำหรับคนที่มีความฝัน และทำตามความฝันของตัวเองจนประสบความสำเร็จแบบเนี้ย
อืม มา
มันก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาถูกต้องไหม
อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เพราะฉะนั้นก็สมควรแล้วที่เขาจะเป็นไอดอลของใครหลายๆคนถูกต้องไหมฮะ
ขอบคุณมากครับผมอายแล้วเนี่ย
<laughs> อย่าอายอ้าวถ้าอายต้องกรี๊ดกรี๊ดมา ตะโกนมา
ขอบคุณมาก
พี่เพิ่งเห็นนะ
ครับ
ไม่ได้มีแค่ข้างหน้านะ แบมทักทายข้างๆหน่อยเร็ว
อ่าข้างๆด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่ข้างนี้ด้วย
สวัสดีด้วยโอ้โหพี่รู้จักผมเหรอครับโอ้โหพี่ไม่ไม่พี่รู้จักใช่ไหม
<laughs> รู้จักใครไม่รู้จักแบมแบมบ้างไม่มีหรอก
โอ้ยมีมีมีครับผม
เออเอาล่ะ ถึงเวลาแล้วกับเซอร์ไพรส์เมื่อสักครู่นี้ที่แบมบอกไป
อ้าว
World Tour Concert ของคุณในประเทศไทย
ครับผม
เซอร์ไพรส์ของคุณคือ เอ่อเอ่อจะเอาไงดี แบมจะพูดเออแบมจะพูดหรือจะดูคลิปเอา
ดูคลิปดีกว่าครับผม
ดูคลิปดีกว่า ดูคลิปดีกว่า โอเค โอเค
ดูดีกว่าดูดีกว่าโอ้โหเขาลุกเต้นไปแล้วอ่ะ
คุณมันต้องกรี๊ดใช่ไหม
สุดยอดครับสุดยอด
ก็ไม่ได้ งานใหญ่แบมแบมทั้งทีก็จัด MarkBam ไปเลยจ้า
โอ้ประกาศประกาศเป็นที่แรกเลยนะครับเนี่ยใช่ครับ
โอ้ย โอ้ย มันสุด มันสุด
สุดยอด
พี่ว่านะ
ครับ
รอบสองรอบสามรอบไม่พอแล้วต้องสิบรอบแล้วล่ะ
จริงๆก็คือคุยมานานแล้วครับ
เออเออ
คุยมานานมากๆแล้วครับผมถึงขั้นพี่มาเขาเขาเลือกงานให้เลยครับเออเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าความพิเศษในงานเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างครับผม
อืมอืม
แล้วก็อืมอ่าแค่นี้ก่อนดีกว่าไม่อยากพูดเยอะ
เขาชอบหลุดเขาชอบหลุด และพวกเราก็อยากรู้ซะด้วย
หลุดก่อนหลุดก่อนหลุดก่อนไม่ต้องไป
เอางี้ละกันแบมแบมช่วงสุดท้ายจริงๆแล้ว ให้ฝากดีกว่ากับ World Tour ครั้งนี้มันยิ่งใหญ่จริงๆแบม
ได้ครับผมก็
นะฮะฝากกับแฟนๆเลยฮะ
เอ่อ World Tour Area ห้าสิบสอง ครั้งแรกของผมนะครับผมคือตอนนี้จริงๆก็มีหลายประเทศแล้วก็เอ่อตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นแล้วผมคิดว่ามันต้องเป็นช่วงเวลาที่ดีแน่นอนนะครับผมยังไงก็ Area ห้าสิบสอง ของประเทศไทยนะครับผม ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับผม Thunderdome Stadium นะครับผมก็เอ่อผมเตรียมแบบจริงจังมากครับผม Beast ไอ เอ็ม อี ทุกคนเตรียมแบบจริงจังมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเอ่อมันจะเป็นโชว์ที่มากกว่าโชว์ มันจะเป็นคอนเสิร์ตที่มากกว่าคอนเสิร์ตนะครับผม เพราะฉะนั้นทุกคนอยากเห็นอะไร เดี๋ยวผมโชว์ทุกอย่างให้ดูในคอนเสิร์ตนี้นะครับผมขอบคุณมากครับหวังว่าทุกคนจะมาร่วมสนุกกันแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมขอบคุณมากครับ
มาไหม
ขอบคุณมาก
เอาล่ะทุกคนครับอย่าลืมนะฮะวันที่ สิบ อาทิตย์ที่ สิบ กันยายนนี้นะครับ เราจะเปิดขายบัตรตอน สิบ โมงนะครับ ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะฮะ หรือ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ครับผม
ดับเบิลยู ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม นั่นเอง
ครับผม
ครั้งนี้แบมแบมตั้งใจจริงๆกับ World Tour Concert นะฮะ แล้วก็จัดใหญ่ให้กับแฟนๆชาวไทยจริงๆ ทุกคนนะฮะส่งเสียงให้กับแบมแบม
ขอบคุณมากครับ
ยังไม่ไปไหนนะจ๊ะ วันนี้เขาหล่อไหมหล่อไหม ดูดีไหม ถ่ายรูปไหม
ถ่าย
ขอห้าช็อต ขอห้าช็อตห้าช็อตให้กับแฟนๆ
ห้าช็อตได้ครับผม
แล้วก็สื่อมวลชนครับ
ได้ครับ
นะ
ถ่ายอย่างนี้ใช่ไหมครับหรืออย่างนี้ครับผม
อย่างนี้ก่อนหันหน้าก่อน